ไปอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Naki Fishing Channel ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ่อจันยิ้มนะครับ แถวแถวนครชัยศรีนะครับ ลานตากฟ้า ก็ นี้ก็มาเทสนะครับ คันระยะสามสิบหกนะครับ เป็นคันที่ซื้อจาก Lazada นะครับ เขาแถมทุ่นมาด้วย แล้วก็ มีชุดชุดตกเลยครับ ชุดพร้อมตกเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมเคยตกมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลย ทำครับ เอามาทำคอนเทนต์หน่อยนะครับ คันคันก็อ่อนมากนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันนะครับ ว่าคันจาก Lazada นะครับ ราคาอยู่ที่ผมจำไม่ได้แล้วผมซื้อมา น่าจะร้อย ร้อยห้าบาทร้อยหกบาทนะครับ ชุดตกเลยนะครับ เขามีมาพร้อมกับ เหยื่อมาให้ด้วยเลยนะครับ เป็นเหยื่อจากจีนนะครับ เป็นเม็ดๆนะครับ แต่วันนี้ก็เรามาเทสกันแค่คันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับ ก็ ยังไม่ได้ขึ้นสายนะครับ แต่ก็ขึ้นสายใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเริ่มตกกันเลยครับผม ครับ ตอนนี้ก็ตั้งของเสร็จแล้วนะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ก็ วันนี้เราก็จะตกกันในระยะสามสิบหกนะครับ คันเป็นคันซื้อมาจาก Lazada นะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าบาทหรือหนึ่งร้อยหกบาทนะครับ รวมส่งแถมเขามีให้ครบเลยนะครับ อุปกรณ์พร้อมตกมาเลยนะครับ วันนี้เราก็จะตกกันเป็นไม้ตายสองตะขอนะครับ สายเมนก็ สองจุดห้า ครับ สายหน้าก็จะเป็น สองจุดศูนย์ นะครับ ตกแบบไม้ตาย สองตะขอ ส่วนเหยื่อก็จะเป็นเหยื่อของผมทำเองเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีเกี่ยวชิ้นขนมปังด้วยครับ ก็ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดีกว่าครับ ว่าวันนี้จะมีตัวขึ้นมาให้เห็นไหมนะครับ แล้วก็คัน จะไหวไหมนะครับ ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับ ไปแล้วนะครับ โดนแล้วนะครับ มีไซส์นะครับตัวนี้ เธอขออันนี้หน่อยดิ หายแล้ว ที่ตัก เอาอยู่นะครับคัน ไม่ใช่เอาของเราสิ อยู่ในกระชังอยู่ในไอ้นี่ดำๆกลมๆอ่ะ เร็ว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  ไซส์สวยนะครับ ปากบนกลางปากเลยครับ
ไม้อะ
มาอยู่นี้นั่นแหละหยิบมา หมุนให้หน่อย โอ้ยเร็ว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  ไอตัวปลดเร็วมันหลุดไม่ได้ทำเลย ไม่ต้องทิ้ง safe ไปนะครับ ไม่ต้องทิ้ง safe เลยไซส์สวยเลยครับ อ่า โอ้โหใหญ่มาก ตัวแดงแป๊ดเลยนะครับ นี่ครับ ใหญ่ อีกใหญ่เลยครับ ใหญ่มากนะครับตัวนี้ น่าจะมีสองโลครับตัวนี้ ใหญ่ ใหญ่มากครับ ก็เดี๋ยวปล่อยนะครับ ตัวแรกก็ มาแล้วนะครับ <coughs> action คันลงสวยๆเลยครับ ปลาที่นี่ก็ จะมีแต่คนบ่นนะครับว่ามันเคี่ยวนะครับ กินยากมากนะครับ กองผมก็ ไม้ที่สองนะครับก่อนจะได้นะครับก็ไม้แรกลงไปก็ มีอาการนะครับแต่ว่า วัดไม่โดน ไม้เมื่อกี้ก็เลย ทุบเบ็ดงอเลยนะครับ ง้างเลยนะครับตัวเบ็ด ดัดหน่อย ไม้เมื่อกี้ก็ อาการชัดเจนมากเลยนะครับ แต่ว่า ปั้นเม็ดนะครับไม้เมื่อกี้ ก็พอปลาเข้าผมก็จะปั้นเม็ดนะครับ ไปครับลุยต่อ เธอกล้องถ่ายอยู่ปะ ไม่มีร่มให้กล้องอ่ะเซ็งว่ะ ไม่มีร่มให้กล้อง
ไม่ร้อนแล้ว
ไม่ร้อนบ้าเลยเปี้ยงเลยดูดิ
ก็ขยับเข้าไป
ไม่ได้ ไปอีกแล้วครับโดนอีกแล้วนะครับ โดนอีกแล้วนะครับ ขันมันอ่อนนะครับ ขันอ่อนมาก ขันอ่อนนะครับ นี่ครับ โบโบเลยครับไซส์สวยๆเลยครับ
ที่ไหนที่ไหน
บ่อตกปลาจันยิ้มนะครับก็ ลงให้เขาหน่อยนะครับโฆษณาให้เขาหน่อยนะเจ้าของบ่อยืนอยู่นี่ <laughs> ครับก็ไซส์สวยๆเลยครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ปล่อยนะครับเพราะว่า คุณลุงเจ้าของบ่อเขาขอไว้นะครับก็ เดี๋ยวให้ลุงนะครับ ใช่ใช่ไม่ใช่ใหญ่กว่านี้ อะไรเธอ
เขาเขาแชร์จองแชร์กันใช่ป่ะแยมันยังไม่ได้วางเลทเลยเขากดผิด นี่ไงความกดผิดของกู
ทำไมอ่ะ
ไม่ทัน อืม
วัดไม่ทัน โดนอีกแล้วนะครับ อุ้ยหลุด สัตว์เอ้ย หลุดนะครับตัวนี้ ครับก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะพอเท่านี้นะครับ ก็ พอได้สนุกครับ ก็หลุดหลายตัวนะครับ แล้วก็มีขาดด้วยนะครับ ถือว่าโอเคเลยครับ ผ่านเลยครับคันนะครับ ราคา รวมส่งแล้วก็พร้อมชุดพร้อมตกเลยนะครับ ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าบาทหรือหนึ่งร้อยหกบาทนะครับ ชุดนี้ก็โอเคเลยครับ ผ่านเลยครับครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Naki Fishing Channel นะครับ สวัสดีครับ